ว่าเมียดีชีวิตดี
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องที่สุดค่ะไม่
โอ้
เขาไม่ได้หมายถึงเธอนะคุณพลอย
ปฏิเสธเลย อ๋อเหรอเราต้องรีบเคลมไว้ก่อน
แต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องจริงแล้วคำนี้ไม่เกินจริงนะคะอย่างที่หนุ่มก้องห้วยไร่เขาชอบโพสต์ชื่นชมศรีภรรยาคุณเบลนั่นแหละค่ะ
เออ จ้า
โดยที่ผ่านมานะคะเราก็จะมักเห็นแบบ moment หนุ่มก้องห้วยไร่กับสาวเบลเนี่ยคอย support กันตลอดนะคะ
ใช
อืม
ไม่ว่าจะเป็นงานโชว์ตัวงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์นี่เราไปทำข่าวตลอด
่ นี่
ค่ะ
เลยรวมไปถึงคอนเสิร์ตล่าสุดห้วยไร่อีหลีน่านะคะที่สาวเบลเนี่ยทุ่มเทเต็มที่
โอ้โห
ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังถามหมดขึ้นเวที support สามีก็ไปหมดตากแดดทำทุกอย่างค่ะแล้วล่าสุดผลของความตั้งใจดีก็เกิดขึ้นเพราะว่าจู่ๆค่ะคุณก้องห้วยไร่ก็โอนเงินให้1
ธิดาอีลีน่า เออ
ล้านเป็นข่าวใหญ่เลยเขียนแคปชั่นบอกว่าให้ภรรยาเอาไปทำสวยนี่
โอ้เลิศ อื ม
หลายคนอิจฉาคอมเมนต์แซวกันบอกว่าอยากจะเป็นเมียก้องห้วยไร่อีกสักคนแต่งานนี้มีคดีพลิกค่ะเพราะว่าหนุ่มก้องเขาเฉลยแล้วนะคะที่โอนให้สาวเบลเนี่ยไม่ใช่ค่าอะไรนะคะ 1 ล้านเนี่ยเป็นค่าจ้างลูกน้องที่มาช่วยคอนเสิร์ตนี่แหละค่ะอย่าคิดเตลิดเพราะว่าจริงๆแล้วก้องรักเบลด้วยหัวใจเงินทองมันของนอกกายเอาฟังเสียงไอ้กล่องนะจ้า
ค่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ อื ม
อันนั้นเงินบริษัทผมต้องจ่ายเงินเดือนครับแซวกันเล่นๆครับจ่ายเงินเดือนพนักงานครับแต่ว่าด้วยความที่แต่ว่ารอบนี้มันเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายของเด็กๆเมียผมก็จะเป็นหัวเฮดก็ต้องให้ผ่านเมียจ่ายเพราะว่าถ้าผมจ่ายคนเดียวก็จ่ายไม่ได้ครับจริงๆไม่ต้องอยากเป็นหรอกครับผมเมียผมไม่ได้เงินไปศัลยกรรมหรอกครับเงินทำงานครับ
สรุปคือเงินทำงานนะคะแหมไม่ได้เงินล้านไม่เป็นไรนะคะ
แม่เดี๋ยวก่อนที่หน้ากล้องเขาติดอะไรอะทำไมมันเป็นบวมๆอะ
ค่ะ คือหลายคนถามเยอะจริงๆ
เขาไปโดนอะไรมาหรือเปล่า
คืออย่างนี้จากงานห้วยไร่อีหลีน่าเนี่ยค่ะคือว่าด้วยความที่นางมีแบบแข่งฟุตบอลกลางวันไงแล้วตาก
แล้วงานจัด
อ๋อ
แดด
open air ด้วย
หน้าเพื่อนใหม่อยู่นิดนึงแต่ไม่ยังไงนะคะสาวเบลเขาก็รักหมดใจเหมือนกันค่ะนะคะล่าสุดภรรยาขอมอบของขวัญเป็นเพลงใหม่ให้
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
อืม
ที่เบลแต่งเองจากใจใช้ชื่อเพลงว่าแต่งเพลงถึงกิ๊ก
อุ๊ย
เฮ้ย
ตกใจเลยเยเบลก็มีกิ๊กตอนไหนค่ะ
อะไรอ่ะ
เออ
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะคะแล้วพระเอก MV เห็นบอกว่าคุณก้องห้วยไร่เขาจิ้มให้แล้วนะคะ
อืม
เลือกให้แล้วเขาไม่ยอมเล่นเองนะคะอ่ะมันเป็นยังไงไปฟังหน่อยจ้า
ใคร เอ้า
เพลงแรกในชีวิตเลยค่ะ แต่งเองร้องเอง
หรอ
ใช่ค่ะ
ชื่อเพลงว่า
ฝากเพลงถึงกิ๊กค่ะ
ค่ะเอา
มันเป็นแบบความหมายที่แบบบอกรักสามี ฟังแล้วมันเลี่ยนไหมเอ่ยฟังแล้วเอ้า แต่งบอกรักกันมันฟังแล้วเลี่ยนก็เลย เอ๊ะ เปลี่ยนพอร์ตเพลงดีกว่า ไปฝากถึงกิ๊กดีกว่า MV ก็น้องต้องเตทำให้
สิได้ฟังสิได้เบิงตอนใส่
ประมาณกุมภาก็ขอว่าพี่ก้องหนูขอเล่น MV เอง แต่พี่ก้องก็ให้ choice มาก็มีน้องตาต้าไทยบ้าน น้องต้องเต มันเป็นน้องข้างหนูย่านนั่นพ่อเล่นน้ำกันแล้วมันหัวขวนกันบัดนี้นะ
เลือกเอานะคะ
ชื่อพระเอก MV แต่ละคนก็คือ
ตองเตอย่างเงี้ยโอ้โหฮาแน่นอน
บักเตียงอย่างนี้
มันสิหัวขวนกันนะแม่นะ
แมนหัวขวนแปลว่า laughing
แปลว่า
เออ
ภาษาอังกฤษ
จะหัวเราะใส่กัน
หัวเราะ
ภาษากลางคือหัวเราะ
ฉันเหนื่อยกับแจ๊กกะลีนนะต้องแปลอีสานเป็นอังกฤษอังกฤษเป็นไทยอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย แล้วต้องแปลไทยเป็นไทยด้วยอีกทีนึง
เออ
ใช่รอบรู้จริงๆแฟนรายการเราเนี่ยดูก็แบบว่าต้องฝึกสมองไปด้วย
<laughs> เออนะ
ค่ะ